เป็นสระอิ สระอิที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด อย่าลืมว่าคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด คำนั้นจะต้องอยู่ในแม่กกนะคะ ดูคำแรก จออิกอจิก จออิกอจิก สออิกอสิก สออิกอสิก จออิกอจิก ตออิกอติก สออิกอสิก ตัวนี้พยัญชนะต้นสองตัว พยัญชนะต้นสองตัว อ่านพร้อมกัน หอยอ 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 อิกอ หยิก หอยอ อิกอ หยิก ตัวต่อไปสองพยางค์ จออุกอ จุก จออิกอจิก จุกจิก ตออุกอตุก ตออุกอตุก ตออิกอติก ตุกติก สออิกอสิก สออิกอสิก ขออาขา สิกขา พระที่บวชแล้วก่อนที่จะสึกเขาเรียกว่าสิกขานะคะ ลาสิกขา ต่อไป สะกดพร้อมกันตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง สอมออาสมา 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 ชออิกอชิก สมาชิก ต่อไป กรออะกระ กรออะกระ ตออิกอติก กระติก นออำ นำ ไม้โท น้ำ พยัญชนะต้นสองตัว พอรออิกอ พริก พอรออิกอ พริก น้ำพริก